เอาข้าวเหนียวนำเด้อจ้ะ 10 บาท เอาโครงให้หนูแหน่จักสาม มื้อนี้วันหยัง
มื้อนี้วันเสาร์
เออ ไคอยู่
วันเสาร์
เอ้ย ขายบ่มื้ออื่น
บ่ได้ขายจ้ะ วันอาทิตย์
วันเสาร์ขายแล้วแม่นบ่เดี๋ยวนี้
ขายทุกเสาร์ หยุดแต่วันอาทิตย์
โอเค
จ้ะ เอาตัวนี้ เอาตัวนี้จ้ะ ห้า ห้าก็ 15 สาม สี่ ห้า ห้า แปด แปด ห้าจ้ะ 15 บาท
โครงสาม ปิ้งหมูสาม ปิ้งหมู หนูถ่าได้เด้อ บ่เครียด คันเครียดมันสิบ่ได้กิน
ตูดเนาะ
บ่ ตูดบ่เอาจ้ะ อันนี้ใกล้ได้ไปได้แล้ว อันนั้นก็ได้ แล้วแต่เอื้อย สาม
วันนี้หยุดใช่ไหมครับอาจารย์
หยุดตั้งแต่มื้อวานน่ะจ้ะ
หยุดเถอะ
หยุดเอง
เอารุ่นมันๆ ให้หน่อยไหม
รุ่นมันๆ ให้ลูกน้องบอก
ลูกสาวเปิดดาว เออ มาละมาจ้ะ เปิดดาวแม่ เป็นเก้า
มื้อนี้ปลาส้มบ่กิน มื้อนี้สิกินปิ้งหมู ได้ไก่โครงใหญ่แล้ว
เอาไอ้สามไม้เนี่ยเอาบ่
เอาแล้ว นั่นเด้อ เอื้อยเพิ่นจัดให้ล่ะ
นี่บ่
ตัวนี้มันโตจังหวะ
70 ใกล้บ้านเนี่ย เอาไปสู่ร่องกินเมื่อกี้เฮ็ดให้นะ มีอยู่ใกล้บ้านผู้ใดก็มี แต่ว่าเพิ่น
มีอยู่ เพิ่นหังแพง
แต่ว่าบ่ได้ปิ้ง เฮ้ย แล่นอยู่หนทาง ผักบ่ บ่กินบ่กับข้าว สิกินแต่ส้มผักกันอยู่ แก้วนี่ แก้วมันมีเท่านั้น มาเลยครับท่าน
ไม่ยังไม่ค่ะ
สามโค้ง สี่ ประตู
หอมเอา นี่ไม่กินดากนี่ ตะกี้คือยังคนยาใจยาใจว่าฉันว่าพ่อจะเที่ยมา
เออ เออ เออ
เฝ้าข้ายาสูบเฝ้าข้ายาสูบ
มา